สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Me and Friends Channel พริกนะคะ
Me and friends Channel พีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญชื่อช่อง
วันนี้ Me and Friends Channel earn กันนะคะ
ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ เราได้ของมาใหม่นะคะ
นั่นก็คือ
คือไมโลคิวก็เรากินไปแล้วนะคะ
ไมโลคิวนี่ค่ะ
ไม่ได้กินอะแบบว่าเพื่อนให้อะ
ใช่ นี่นะคะอันนี้ของเรา4
ไม่ได้ชิมอะ
เม็ดนะคะ
เราซื้อมา 12 เม็ดนะ ตกเม็ดละ 5 บาทเลยนะ
มีแล้วค่ะเราซื้อแถวบ้านแล้วนะคะ เราจะมาลองชิมกัน
ชิมกัน เอาถังขยะมาด้วย
พี่แกะทีไรหักทุกทีเลยพี่จะแกะแบบไม่หักเลย แกะยาก แต่ต้องค่อยๆแกะนะคะ เพราะมันแกะยากมาก นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะ นี่นะคะคือ
กลิ่นก็หอมมากนะ
เราไปทิ้งขยะ
เอาถังขยะมาเลย วางไว้ วางไว้ข้างล่าง
นี่ค่ะ นี่ค่ะไมโลเคยูเคยูเค
ถุงของมันก็น่ารักมาก
มันเป็นกระต่ายเดียว
มันเป็นผงอะ
เราจะมาชิมกันนะคะ แข็งมากเลยค่ะ เราจะอมไว้ค่ะ มันแข็งอะ
เธอไม่ได้ดู
<laughs> เอาแค่วิน เคี้ยวไม่ได้
ฟันหักเลย
มันแข็งมาก มาแข่งกันอมไหมใครอมนานสุด
ไม่ต้อง
พอดีคลิปนี้5 นาทีเลย เราเก็บก่อนนะคะ
เอาแช่ตู้เย็น
อร่อยมากเลยอ่ะ มันเคี้ยวไม่ได้อ่ะ
อะไรอะ
โอ้ยฟันจะหัก
แล้วที่เดียวฟันหัก
มันแข็งมากเลยค่ะ เป็นลูกอมได้เลยนะ ก็ อร่อยมากเลยค่ะ เราก็จะมาทำเองด้วยค่ะ
คลิปหน้า
คลิปหน้าค่ะ
หมดแล้ว
<laughs> เคี้ยวไม่ได้ มันกัดไม่ลงอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน
เราไปกินนะคะ
ถ่ายทำไมอ่ะแช่ตู้เย็นดิ ไม่ต้องถ่ายหรอก ไม่ต้องฟิตแม่งเลย
นี่นะคะ
ปิดไป
ตรงนี้แสงมันจะเยอะกว่าไหม นี่ค่ะเห็นยังคะ โอเคค่ะ อันนี้ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
บาย
อย่าลืมติดตาม
ช่อง Me and friends Channel พริกแล้วก็
Me and friends Channel earn กันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ เราบ๊ายบายไม่ได้นะไม่มีมือ